ไปละไปไป
พร้อมแล้ว
พี่เพชร เพชร
ทำไมมันน่ากลัวจังวะ
อืม
กูไต่
ไอ้เหี้ยมึงกูเล่นคนละเกมอ่ะจริง
กู
มึงลองมาดูวิวนี้ดิ
พี่ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เอ่อ พี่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  ตามตามผมตามผมตามผมช่างหัวแม่งสลิงมันพี่ พี่เจ๊ดิดูดูดูนี่
ดูอะไรแล้วกูไหลนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยดูนี่
<laughs>
ก็แค่เนี้ย
คือพี่พยายามสแปมกระโดดแล้วอะแบบ เฮ้ยโดนที่เออที่ไม่
แต่มีน้าไม่พอกินกินอันนั้นเจ๊
ชิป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 ด้วยชิปกระโดด
เออเออชิปชิปเออเออ
เออนั่นแหละ เออหลักการออปปี้
ไอ้กูอยากได้ถ่านเลยอ่ะ ถ้าจะมันไอ้ที่ตกจากภูเขาโอเวอเรสต์มาเนี่ย
บนได้ขนาดนี้โอ้ย
เอ้ยเกิด
<laughs> พี่รับอยู่พี่รับอยู่พี่รับอยู่
โอเคแล้วกูแล้วกูแล้วกูสลิงแล้วกูสลิงไปแล้วเพื่อน
ไปด้วยวู้
เฮ้ย
เอ้ยตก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  เล็งก่อนกูเล็งก่อนโอเค
กูไปไกลแล้วอ่ะ
เออก็ก็คือกี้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 เฮ้ยไอ้นาย
กูกิ๊กกิ๊กกูกูกักกักกูกู
กากีกา
เออ
กิ๊กกิ๊กกูกักกักเออ
โก I'm long time ago
จะขึ้นได้ป่าวะ
มันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งเว้ย
อันนี้ไม่ได้
เออมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่ง
อันนี้กูขึ้นไม่ได้ นายไปนู่นละ ขึ้นทางไหนวะ อ๋อ
อ้าวอ้าว
เฮ้ยได้แล้วเว้ยวิ
เฮ้ยเจ้ไปด้วย
ว อ้าวไหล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 เฮ้ยได้แล้วเว้ยวิ
เจ๊
เอ้ย
ว
กากีกากาโก
แล้วก็ตรงนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้นี่
มันกระโดดมันกระโดดข้ามไปได้ยังไงวะ
เอาไอ้เหี้ย
เออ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 เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ่ะ
หันฝั่งนี้ด้วยเพื่อน
อ่ะ อ่ะ
เอ้ย เฮ้ยโอ้ยจังหวะนี้กู
เอ้ยมันได้มันไหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเอ้ยโอเค
เมื่อกูมาเจอเฮียเนี่ย
เฮ้ยกูกูได้แล้วนี่กูมานี่แล้ว
แต่มันมันเร็วกว่าอ้อมไงพี่ ใช่ไหมล่ะ
เออ
มั้ง
เออ พี่ว่ามันเร็วก็คือเร็วอุ้ยไหลอ่ะ
ได้นี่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 
อ้า
อ้า ไม่ work ไม่ได้ไม่ work ไม่ work ไม่ work เพื่อนไม่ work ไม่
เอ้ยไหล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 
work ตรงนี้ไม่ work
ตายกูไหลยาวเลย
กูจะตายกูจะตาย แต่ยาตกตายแล้วเจ๊
เออเกือบตายเมื่อกี้เลือดเหลือนิดเดียว
ได้ปะวะกูลองก่อน
โอ้ไหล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 อ้าหล่น
ผมว่า เราอ้อมไหม
พี่หล่นไปแล้วอะ
นายนายนี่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  อะไรวะ
กูตกแล้ว
ไม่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 เดี๋ยวนึง
เฮ้ยเฮ้ยมุมมุมมีเพชรเว้ยมุมมีเพชรเว้ย
พี่เพชรไอ้มุมพี่เพชรได้เหรอพี่เพชรได้ปะ
ไอ้ อะไรวะ
เอาแล้วถ้าถ้ามีคนตายศพมันจะกิ้งมัน
ศพ
เฮ้ย
มันไม่ต้องเก็บศพพี่มันไม่ต้องเก็บศพเราไม่ต้องเก็บศพ
อ่ะได้ไหม
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนกูกินยาก่อนกินยาก่อนไอ้ โอเค
นี่ไงในสลิงไหมสลิงสลิงพี่อะ
ได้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 ไอ้ออกซ้ายมาได้เลย
มา
เราเราไปไม่ไหวแล้วเพื่อนอ่ะพี่เจงั้นเรา อ้อมกันสองคน
เราไปทางไหนอะแล้วในถ้ำมีอะไร
ถ้ำตรงนี้ไม่มันบอกว่าไม่มีอะไรนะพี่
โอกาสครั้งเดียวกูไปแล้ว
โอ้สวยจังเลย
ผมยังมีโอกาสอยู่
ชุบกูที ชุบกูก่อน นี่กูกำลังเป็นเลียงผาสุเมต้า
เจนี่เจผมได้แล้วเจ เจผมสวัสดีให้เจได้แล้ว
เฮ้ย เลิศ
เจ
เดี๋ยวกู
พี่พี่
เจอ้าว
กลับ
ผิดผิดทางผิดทาง
กูกลับไปทางเจอริแล้วกันถ้างั้น
โอ้โอ้
กูยอมแพ้กับทางกูแม่ง
กูยอมแพ้เหมือนกัน
เพราะสลิงสลิง
ไอ
พี่พี่จะเป็นบารัวๆแล้วอ่ะแต่พี่ stamina พี่ไม่พอ
นี่ ผมก็หมดแล้วพี่ มันต้องทีละนิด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 จนผมถึงแล้วไงล่ะนี่ได้ละ
เฮ้ย เมื่อกี้กูเจอความลับของโลกเหรอ
มาแล้วผมตรงนี้แล้ว
อะไร
เจ๊หันหน้าหันหน้าฝั่งนี้ไว้อย่าหันหน้าทางอื่น
อ้าเออ
เฮ้ยว่ารัวๆนะหันหน้าทางนี้ไว้
กูกู spacebar จนกูรู้สึกว่ากูไม่หนาวอีกต่อไปแล้วอะ
<laughs> นั่นแหละพี่
อุ้ยไหลอ่ะ
ตายปะ
พี่จะตายว่ะ
ผมกำลังไปอย่างรวดเร็วเยี่ย
พี่จะตายแล้วอ่า
ทัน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 
ไม่ทันไม่ทันเออ
เออไอ้ถึงพอดีเลยจัดเอ้ย
เอ้ยคนเอ้ย
กูออมอยู่นะ ไปรับเจด้วย
กูเห็นด้วย ว่าอ้อมดีกว่ากูบอกพวกมึงแล้วว่าอ้อมดีกว่า
ไปไปรับเจด้วยไป
พี่เพชรลงเขาพี่ ไอ้ภูไม่เอาคอนเทนต์ที่ว่าตกไปตายนะเว้ย
หืม
วิ่ง
มึงอยากได้ปะล่ะ
ไม่อยากได้
เออ
ตึกตัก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  เสียงเนี่ย อุ้ยนั่นยังไงนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ได้
อะไร
นั่นน่ะนู่นน่ะ
นั่นนั่นอะไรไม่เห็นอะไรเลย
นู่นน่ะ
ไหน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 
นู่นไม่เห็นนะนั่นน่ะ
หนูนั่นเนี่ยเนี่ย
ตัวเชี่ย อุ้ยอุ้ยเจพี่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 เพชรข้างหลังพี่
โอ้ย ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
อุ้ยตัวเชี่ยน่ะ โอ้ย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 
ตึกตักตึกตักตึกตัก
โอ้ยไอ้เขียวพี่
ตักตึกตัก
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่นี่ลงมาลงมาลงลงมาก็ลงมาก่อน
อย่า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 
เปิดไฟดิ
ตู้มยัง
เฮ้ย
อุ้ย
ถอยไปถอยไปถอยไปลบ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 
อย่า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 ระเบิดอย่าระเบิด
เออ molotov ได้ molotov ได้ อืม ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอค่ะ
ตัวใหญ่เหรอ
เฮ้ยมันกู
ตัวใหญ่
อะไรกูนี่
มันทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าข้าขออย่า
เอ้ยเอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายตายละ
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยหยุดโมโลทอฟสักที
เออ
โทษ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 
โอ้ยไม่
อุ้ย
เสียงอะไรวะ ใครระเบิดอะไรวะ
ฆ่าปลาด้วยวิธีง่ายสุด
ฆ่าปลาด้วยระเบิดเลยนะ เดินตามมานานเลยพี่เนี่ยนายนำไปแล้วนะ
ก็ฆ่าคนป่าด้านหลังก่อน
ไอ้เอ้ยอาหารขึ้นมาตอนที่กูต้มน้ำแดกไปแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ยเควิน
แม่งเอ้ยมึงไม่มาเร็วกว่านี้วะเฮ้ยเควินล้ม เอง
เยี่ยแม่งตบเควินกระบาลหลุดเลยเหี้ย
โอ้โหกูเกือบจะลั่นลูกซองแล้วไอ้ <laughs> มึงเดินมาแบบเหมือนเป็นคนป่าพี่
<laughs> เดี๋ยวอย่างนี้แหละมึงก็ไปต่างกันไอ้นาย
เออกูหันไปอะกู กูตกใจเลยตอนแรกอะ
เฮ้ยรอด้วยนั่งรถด้วย ในนี้มีอะไร
อะไรวะ
ถ้ำอ่ะมันจะไปถ้ำไหนนะ
อ๋อกูไม่ได้ไปถ้ำไอ้ถ้ำยังต้องอ้อมอีกไกลเพื่อนแต่นี่กูมาเอาอาวุธก่อน
อ๋ออาวุธอะไรวะ
มันอยู่ริมแม่น้ำ
อะไร
ไม่รู้อ่ะมันเป็นดาบ
กำลังมาสินะ
เป็นมีดเป็นมีดอ่ะ อ๋อมาเชเต้
มี
ทำไมเราไม่เป่าลม
มีมาม่านูโดล มีหม้อด้วยเจ๊เจ๊หม้อ
อุ้ย
เนี่ยได้มาแล้วมีมาเชตตี้
เฮ้ยหม้อ
เต้ เล็กเนาะ
แม่ใครได้เลย
หวาไหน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 โอ้โห
มันฟันใครตายไปได้
ไอ้มีดนี้มันเป็นมีดเดินป่านะมันทนมากเลยนะเว้ยในชีวิตจริงอะ
ไม่รู้อ่ะ
ใช่ในชีวิตจริงแต่นี่นี่สัน
Son of Forest เออใช่แล้วเดี๋ยวที่เดี๋ยวเราจะอ้อมไกลแล้วเจ๊ เพราะมันมันอยู่ในแบบเขาเรียกอะไรเป็นทางผ่านอะ
ขี่รถไปไหม มันไกลขนาดนั้นน่ะ
ได้นะ
ถ้ามึงถ้ามึงรู้ทางมึงเป็นคนขี่อะไร
ได้
ที่ให้นายขี่มันรู้ทาง
ได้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 
หน้าหลังดีกว่า Come on เควิน
เฮ้ยเดี๋ยวกูยังไม่ได้ขึ้นเลยฮัลโหล เฮ้ย กูยังกูยังไม่ได้ขึ้นเลยมันเล็งยากอะ
เอ้ย อันหนึ่ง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 
อ่าไม่เอาสกูตเตอร์ลงไปเหรอ
ไม่เอา
แล้วเควินกูจะไปกับใคร
เออเควินเดี๋ยวมันเดินไปเอง
ไอ้ไอ้แรงงานทาสนี่หว่า
แฟนนั้นเราไม่เคยเจอปะ
อุ้ย
โอ้ย
อะไรวะวิ่งอะไรวิ่งผ่านมาเมื่อกี้
ใจหมดกูนึกว่าไอ้นั่นตุ๊บตับตุ๊บตับมาอีกไอ้
มูดเหรอ
ไม่เคยไม่เคยเจอป่ะอันเนี้ย
ไม่เคย
แรดเหรอคืออะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
ความมดเหรอ
เฮ้ยมันมันยังมันยังมีชีวิต
โอ้ยชนกู
เฮ้ยไหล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 
ไม่เป็นไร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 
เฮ้ยไหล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 
เชื่อผมเชื่อผม
รถไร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 
เชื่อผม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 
ว้าว
เชื่อมั่นในตัวผมเจ๊
เหี้ยโคตรเท่เลย
อืมไอ้นายเขาใช้สิ่งนี้กันโว้ยไอ้น้องเขาไม่ใช้รถหรอกไร้สาระ
ล่อนแล้ว
เฮ้ยมันถือสมอเรือไอ้ผู้ ไอ้มันถือใบพัดเรือไอ้ผู้
ไหนไหน
ไอ้ผู้
หนึ่ง
ไหนไหนไหน อุ้ย
ไอ้ผู้มันถือใบพัดเรือแทน
เหี้ยแป๊บนึงขอใส่ไฟฉายนี่
เอ้ยไอ้ไม่ให้ผู้ดูเลยเออเอ้า
อุ้ยขอโทษ ใบพัดเรือ
เนี่ยใบพัดเรือ
ไม่สนุกเลย
ไม้กอล์ฟเฮ้ยกูจะเอาไม้กอล์ฟ
นี่มีอะไร เฮ้ย my god
ไปจุดไฟทำไม
เฮ้ย
จุดไฟไม่ได้
จุดไฟไม่ได้เนี่ย
มันมีสปริงเกอร์อยู่ข้างบน
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
นอนเลยนอนเลย
ไม่นะ ไม่สุกแล้วปาก
<laughs> พี่พี่พูดอะไรนะพี่จะกินหม้อใครนะ ฮะ
กูจะกินหม้อมึงกูจะกินไปทั้งหม้อเลยไอ้หม้อจะหายไปเลย
หม้อ
<laughs> พี่ขอซดสักพืชหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ
กูขอสองปืน
ไม่ให้อีสะ
นะ
<laughs> หม้อกู
พืช
เยี่ยมแป๊บนึง <laughs> หม้อกูหมดภายในสองวิ
<laughs> รู้ทุกคนแม่งต่อแถวกันจะกินข้าว
กูรอซวยแล้วอ่ะกูบอกเลยได้คนละคำพอดีอ่ะหมดพอดี เฮ้ย
หม้อ
<laughs> เฮ้ยไม่ต้องกินหม้อ เอาซดคนเดียว
เออไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าคนฉลาดไอ้
<laughs> วิ่งผ่านอย่างกับกวางไอ้ อันนี้ต้องขุดปะ
เฮ้ยศาสนจักรไอ้ผู้
อืม
เออ
ไอ้แม่งเยซูแม่งศักดิ์สิทธิ์จริง